พี่น้องนะครับ หลังจากที่โชว์พญานาคเกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันนะครับ พี่น้องเมื่อกี้บ่ทันได้ครึ่งบ่ทันได้เคบวงอ่าบ่ทันได้แสดงครึ่งหนึ่งเลย ลมทั้งลมทั้งฝนมาแต่ไสอยู่ซื่อๆก็มาบ่รู้เลยครับ พี่น้องน้องๆเราจนได้พากันเก็บได้ได้เมี้ยนใหม่เบิดเลย คือแบบมาไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับเมื่อกี้ การแสดงยังเพิ่งได้เริ่ม แต่ว่า สถานการณ์ตอนนี้คือกุลีกุจอแรงนะครับ แต่ละคนแต่ละแผนกทั้งลมทั้งฝนพี่น้องพังมาเบิดเลยตอนนี้นะครับ นางรำเราแดนเซอร์ได้พากันเก็บโอเคนะครับพี่น้อง โอ้ยฝนมาพี่น้องฝนมาแล้วเปียกเบิดเปียกเบิดขนคิงลุกพี่น้องขนคิงลุกบักคักเลยขนลุกมากๆเลยเป็นจั่งใดขนลุกมากพี่น้องเมื่อกี้นะโบ้บ่ได้ไลฟ์นะครับถ่ายบ่ทันเมื่อกี้ตอนแสดงขนคิงลุกไปนำเลย จนได้อึ้งพี่น้อง แล้วการแสดงไปบ่พอคาวลมมาฝนมาเหลือเชื่อพี่น้องขนคิงลุกอีกแล้วเป็นอิหยังที่แบบว่าขนคิงลุกนะครับ โชว์องค์พญานาค
ผมขนฟูเลย
ไปเฮ็ดอิหยังมา
จั่งใดอันจั่งอันนี้จั่งขึ้นจั่งอันลมจั่งมามามาแล้วบ่ได้ตั้ง
ก็บ่ได้ตั้งตัวแหละแม่นบ่ว่าหั้นนี่เป็นจั่งใดก็ว่าหั้นนี่
เอา มา
กำลังโชว์ดีดีเนาะ
ก็เลยว่าเอาอยู่ซื่อคือหนาวขึ้นหนาวขึ้น
บ่เริ่มแต่กี้ก็บ่มีหยังนี่เงียบๆโชว์แต่ที่ผ่านมาอิหยังก็บ่เป็นหยังเดะแต่ว่าแบบเพิ่งได้โชว์นี้ขึ้นมาป๊าดพี่น้องขนลุกแบบว่าเอาบ่ลงเลยตอนนี้
เออ จั่งใดลมลมจั่งมาเนาะ ขนคิงลุก
ลุกแบบล้มไม่ลงเลยขนลุกแรงตอนนี้พี่น้องบอสโจก็ได้เลยได้บอกได้ขอก่อนนะครับ พี่น้องตอนนี้ สิ่งที่มองบ่เห็นนะครับ เนาะพี่น้องความเชื่อของคนอีสานคนความเชื่อของแต่กี้แต่ก่อนเราโอ้ยนั่นพี่น้องฝนจักลมบักแรงเด้อพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยเบิ่งจนผ้าหลุดลงมาเบิดเลยนะครับ เบิ่งผ้าผ้าหมู่นี้จนหลุดเบิดจักแรงบ่แรงนะครับ เมื่อกี้กระแสลมกระแสฝนมาบาดเดียวเท่านั้นพี่น้องบ่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ
ตอนนี้เราสิตกใจเพิ่น
ป๊าดความเชื่อความเชื่ออีหลีหอบข้าวหอบของมากองกันเอเล่พี่น้อง ทุกคนสู้เป็นสู้ พี่น้องแดนเซอร์เราก็ดาย ก็แม่น จักนาทีนี่ตกสามนาทีฮอดบ่นี่
เออปู่มาทักทายนะปู่มาทักทาย
ฝนตกสามสี่นาที บ่ได้จุดธูปบ่ อืม แม่นอยู่แนวหมู่นี้เนาะ เรื่อง ขนคิงลุกพี่น้อง เบิ่งไปก็ขนคิงลุก บ่ทันได้วอนปู่ลำโขงซ้ำ ตกมาก่อนเพลงบ่ทันได้ขึ้นซ้ำ พึ่ง พึ่งโชว์เปิดนะครับ บ่ทันได้ฮอดเพลงโชว์เกี่ยวกับปู่เลย แต่ว่า เพิ่นมา ถือว่ามาบอกมากล่าวมาเตือนก่อนนะครับ เฮ็ดให้ถูกให้ต้องเนาะพี่น้อง ความเชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ ป๊าด ขนคิงลุกเอาบ่ลงพี่น้อง ฝนตกอิหยัง ฝนอิหยังสิมาสองนาที เซา ทั้งทั้งที่ตั้งครึ้มตั้งเค้ามาเป็นตาย้านแรงเนาะ ลมจนว่าได้ ได้ย้าย ได้ย้ายออกจากเหล็กกับไอ้วิทย์ว่าหั้นนี่ ลมบักแรง จั่งใดจั่ง อั่น ขนพญานาค ขน
พอหยุดแล้วแลนมาก็ไวเศร้า
ขน เออ หยุดซะก่อนก็แม่นนั่นแหล้ว จั่งได้นั่งคุยกันอยู่เดะว่าหั้น ป๊าด
เดี๋ยวกล้องกล้องไปถ่ายศิลปินพอดีเลยเดี๋ยวเขาจะมาก่อน
โชว์
ฝนตกคือว่าปานใดดอกแต่ว่าลมแรง
โชว์จริงขนาดนี้อะ
ปองปองเอาไปถ่าย
ต้องบอกต้องกล่าวก่อนล่ะพี่น้อง
มีใครเมื่อกี้แอนกับปันปันเนี่ยบอกบอกมีแกนให้แกนพวกผมมีแห้งก่อน
อืม พี่น้องพู้นน่ะ มาอีกแล้วบัดนี้ ฝนแรงอีหลี เป็นจั่งใดว่าหั้นฮอดไส ลำฮอดไสว่าหั้นนี่ ให้ขึ้นเพลงไปว่าหั้นนี่
บ่ กำลังสิจบเพลงพญานาคพอดี
กะกำลังสิ อั่น จบ
แม่น
จบเพลงเปิด
จบเพลงพญานาคแล้วจั่งเข้าเพลง อั่น วอนปู่ลำโขงต่อ
เออ เปิดเพลงเป็น เป็นโชว์เปิดก่อนเข้าเพลง
แม่น
แต่ว่าบ่ทันได้เปิดซ้ำ
จบเพลงพญานาคพอดี
บ่ทันได้ปู่ บ่ทันได้วอนปู่ลำโขงซ้ำ แต่ว่า
กำลังรำ
เป็นอย่างที่เห็นนี่ล่ะพี่น้อง
รำบวงสรวงพญานาคพอดี
บะลึมบึมบั่มมา กระแสฝนกระแสลมมา โอ๊ย พี่น้อง โพดโพอีหลีน้องน้องแดนเซอร์เราได้หอบของ หอบชุด หลบฝนซะก่อนนะครับ เห็นอกเห็นใจมีแต่ผู้สู้ สู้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 นะครับ พู้นฝั่งพู้นก็ ฝั่งพู้นก็ทั้งคู่ที่คู่เพิ่นก็กำลังเก็บชุดเก็บของ ป๊าด พี่น้อง ผู้ ผู้เห็นในไลฟ์สดก็สิขนคิงลุกไปตามตามกันนะครับ โชว์เมื่อกี้ ซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้องให้กำลังใจกันเด้อนะครับ
ตลอดปลอดภัยเด้อปูเด้อที่เดินทางไป
ป๊าด
ไปทำการบอกที่สนามเนาะ
บอสโจเพิ่น ขอปู่ล่ะพี่น้อง จุดธูปจุดเทียนบอกปู่ขออนุญาต ขอขมาแล้วล่ะ ได้เอา อ่า นำเรื่องราวปู่เพิ่นมาถ่ายทอดบนเวทีนะพี่น้อง ก็ต้องบอกต้องกล่าวเนาะ เพราะว่าครูเป็นครูบาอาจารย์เรา ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พร้อม เอามาโชว์ มา มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ฟัง ก็ต้องบอกต้องกล่าวเนาะพี่น้อง แต่ว่าอาจจะผิดพลาดนิดนิดหนึ่งเมื่อกี้ แต่ว่าก็น่าจะราบรื่นแล้วล่ะพี่น้องนะครับ สถานการณ์ ป๊าด เดี๋ยวจุ้มกันอยู่พี่น้อง <chuckles> เพลงใดก่อน
ฮะ
เพลงใดว่าหั้น
อันว่าหันก็คือจั่งหมู่หนีนี่อั่นหนีหนี้รายวันนี่ล่ะจ้าว่าหั้น
ดีดีอยู่แม่นบ่ ดีดีอยู่แม่นบ่ทีแรก
ปีนโซปีนกำลังว่าเออมันมาแล้วพอพอได้พักกำลังว่าสิเก็บของ
เออ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพึ่มจงทีเดียวเท่านั้นล่ะจับได้หยังลงลังกันลงลังไปเลย
บ่ เกือบบ่ทันแม่นบ่
บ่ทันแต่ว่ากระสากกับเปียกแต่ว่าแนวอื่นเก็บเก็บได้พอเก็บได้อยู่
อ้าว บ่บ่หั้นบ่ได้อยู่เทิงเวทีบ่หรือลงไปแล้ว
ลงไปแล้วเหลือเหลือแต่หมู่เทิงเวทีว่าหั้น
ลง ลงไปเตรียมเพลง เตรียมเพลง อ่า ต่อไปแม่นบ่
เตรียมขึ้นท่อนกลางว่าหั้น
อืม บ่ทันได้จบ ชุ บ่ทันได้จบช่วงเปิดซ้ำแม่นบ่
ทันได้ทันได้จบทันได้จบอันแรกซ้ำทันได้พอครึ่งซ้ำว่าหั้น
อ๋อ อันนี้ อันนี้ช่างแต่งหน้าให้บ่
แต่งเอาเองจ้ะ
อีหลีบ่
แต่งเอาเอง
เอ้า คือคือกันเบิดแท้ซั้น
ไผสิแต่งให้ มัน different มากสิคะมันเป็น different ให้มาแต่งแบบนี้ตอนแรกว่าสิบล็อกตาเขียวตอนแรกว่าสิบล็อกตาเขียวพี่น้องเอ๋ยมันบอกว่าได้
อ๋อ ให้ให้รูป ให้โจทย์มา ให้ โอ๊ย
<chuckles> เพราะว่าช่วงนี้บ่ก็เออเออเอาแดงชมพูไปซะจั่งซี้ก็เลยเออเน้นแดงเน้นชมพูปกติสิเป็นน้ำตาลจั่งซี้ล่ะ
แต่ก็งามเดะล่ะเนาะ เข้ากับชุดแล้วล่ะพี่น้อง ชุดงามแรง โอ๊ย แต่ว่าเกิบ เกิบบ่ได้ บ่ได้ อย่าถ่ายเกิบ
เกือบนางรำเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง
แม่นบ่
นาคเป็นนาค
ป๊าด เปียกเบิดแล้วพี่น้อง สถานการณ์
ไปเยสิ
ป๊าด พังแล้วทางพู้น <chuckles> บังบ่ดีพี่น้องทางพู้นก็ดาย เบิ่งจนได้เอามากองไว้พี่น้องจักแรงบ่แรงลม ป๊าด มาอีกแล้ว บ่ทันได้เบิดเด้อพี่น้องนี่ กางร่มให้กันเอา เพราะว่าพี่แอน อรดีกับปันปันได้แต่งตัวเตรียมโชว์ โชว์เปิดสองโชว์แรกนะครับ สำหรับวันที่สิบเจ็ด เป็นโชว์ที่อลังการแรงที่ ที่ ที่ อ่า ที่โบลงคลิปไปมื้อวานพี่น้อง ที่โบลงคลิปไปวานตอนซ้อม แต่ว่ามื้อนี้คือแสดงจริง ชุดจริง ทุกอย่างจริง ก็เลยมีเหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องพู้น ทีม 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 ทีมเบื้องหลังกำลัง
โอ้ยมองในกระเปียก
โอ๊ย เปียกเบิด
ไปกันนี่ยังเลย
โอ๊ย พี่น้องเบิ่งอายฝนพู้นน่ะ เปียกเบิดแล้วอยู่ไสได้ล่ะเรา บ่มีหม้องอยู่ เป็นจั่งใด
ยาก
เป็นจั่งใดคือเอาฝนมานำ
โอ้ย
ว้าว
ฮอดไสว่างหั้นฮอดไส
โอ้ยน่ะ
เบิ่งน้องน้องแดนเซอร์พี่น้อง
น้ำเทตรงนี้นะคะระวัง
บ่ได้ตั้งเค้าเลยแม่นบ่เมื่อกี้
ไม่ค่ะ คือบ่คิด
ปกตินิ่งนิ่งนี่เนาะ
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เลยซ้ำเอาไอโบแต่ว่าบ่มันบ่เป็นแต่ฝนตกเลยซ้ำตอนตอนเว้นน่ะ
เออ เอ้า ก็นั่งนั่งนั่งเบิ่งปกตินี่ก็เบิ่งอยู่ป๊าด นั่งแบบว่าบ่ได้ละสายตาเดะ เพราะว่าบ่เคยเห็นอิหยังปานนี้เนาะ
ตอน ตอนเว้นแดดออกฮ้อน
เออ
เอาแล้วเมื่อกี้เอาเอาเป็น
เอาบอ
มันนิ่งแรงเนาะ ลมแม้แต่อันเดียวก็บ่มี แม่น
กำลังจะจบเพลงแล้วล่ะ
เบิ่งพู้นน่ะพี่น้อง กันสาดอิหยังก็บ่มี แดนเซอร์เรานี่ล่ะ เบื้องบรรยากาศอีหลีที่ว่า ที่มันเกิดขึ้น หลบ หมุนไผหมุนมันอยู่ พู้นน่ะเบิ่งกระแสฝนพี่น้องเอ้ย โพดโพคัก ระวังแต่บ่สำบายนี่ล่ะ ระวังแต่ไข้ แต่งตัวขึ้นเบิ่งมื้อปกติก็ปกติแต่ว่าแต่งตัวทุกอย่างแล้วมื้อนี้ป๊าด ขนาดบ่ทันได้บ่ทันได้บ่ทันได้เพิ่งรอบแรกแม่นบ่นี่
เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
รอบรอบแรก
แม่น
เด็กหน่อยสารคามมาจอดรถไปบ้านพี่พี่มาสารคามพายุเขา
เออ
มาสารคามพายุเขาก็คือเด็กหน่อยจอดรถไปหน้าบ้านพี่พี่
อืม
แล้วหน้าบ้านพี่พี่ก็คือต้นไม้เต็มเลย
เอา
เขาก็เลยพยายามออกมาได้ตอนนี้เพราะพายุเขาสารคาม
เออบ่ว่าแล้ว อันตรายเนาะพี่น้องฟ้าฝนโอ๊ย
หลังหลังจากที่น้องพูดได้ไม่นานก็มาหอดหนีเลย
เออ บางอย่างแนวที่อันนั้นเนาะ แนวที่เราเคารพบูชาเนาะ แนวที่มองบ่เห็นพร้อมล่ะ ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นอันนั้น ต้องบอกต้องกล่าวเนาะพี่น้อง นี่ล่ะ นะครับ ให้กำลังใจกันพี่น้อง เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของว่าแต่บ่เป็น ว่าแต่คนปลอดภัยซุคนเนาะ แต่ว่าระวังแหน่แต่สุขภาพเท่านั้นล่ะฝนมันตก โอ๊ย ลี้ฝนซะก่อนพี่น้อง <laughs> เบิ่งอายฝนแหน่พู้นน่ะ โอ๊ย เปียกเบิดข้อย เออ พู้นน่ะ ไอ้ตอนนี้มุดอยู่เทิงอั่น มุดอยู่ใต้รถสิบล้อพี่น้อง อดเอา อดเอา ซาเด้อฝนเอ๊ยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง ปกป้องลูกป้องหลานเด้อ อันใดเฮ็ดบ่ดีบ่ควรก็ให้อภัย อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกหลาน รู้เท่าบ่ถึงการณ์พี่น้อง บางสิ่งบางอย่างเนาะ โอ๊ยเนาะ คือโตนแต่ผู้แดนเซอร์เพิ่นแต่งหน้าแล้วล่ะพี่น้อง
พร้อมทุกอย่างแล้ว
จักสิ จักสิเก็บจั่งใดเทิงเปียกก็คาอยู่จั่งซี้ล่ะ
ได้ตำหนิมาได้นี่แต่ว่าข้างหลังอีกเหลืออีก
ถอด เออ เออ ทางหลังก็
สาดกับท่านเก็บพัดลมอีกเปียกครับของปัน
ป๊าด ตาหลิโตนเนาะพี่น้องพู้นน่ะ จั่งซี้ล่ะเนาะ ชีวิต
เอาอย่างบ่ท่านได้แต่โทรศัพท์เครื่องเดียวครับตะกร้า
อืม เบิ่งอันนี้ลานเป็นลานแห้งแห้งเปียกเปียกพู้นน่ะพี่น้อง
ใส่หมวกคน
เออ
ถือไปตั้งโดน
จักหน่อยก็บ่สำบายคือว่าหั้นล่ะ อันนี้แฮ่งบ่ได้เอาร่มลงมา คันร่มก็อยู่เทิงรถพี่น้อง โอ้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ๊ยเนาะ เข้าในนี้ก็บ่ได้พู้นน่ะ เปียกหมดแล้วในนี้ก็ดาย
เหลือแตะนามที่ไรของมาเลย
เออ ป๊าด พู้นน่ะ ทางกลางพี่น้อง หม้องไอฝนเข้าบ่ถึง ตาหลิโตนพี่น้อง โอ๊ย ชีวิตสู้สู้เด้อ ให้กำลังใจพี่น้องเราเบิดซุผู้ซุคน สู้ไปนำกันนะครับพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้แล้วขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อ นะครับผม สู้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 โอ๊ย เปียกเบิดแล้วพี่น้อง เอาล่ำลาไปก่อนคลิปนี้ เปียกเบิดแล้วพี่น้อง ขออนุญาตล่ำลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เปียกเบิดแล้วนะครับตอนนี้ โอเค โอเค ไปๆหลบฝนหลบฝนพี่น้องล่ำลาไปก่อนคลิปนี้นะครับ เปียกแล้ว เปียกแล้ว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ